แน่นอน นี่คือสำหรับวิดีโอ ของคุณเขียนมาให้เต็มไปด้วยความลึกลับน่าสะพรึง และชวนติดตามเพื่อดึงดูดผู้ชมตั้งแต่ต้นจนจบ เสียงเพลงกล่อมเด็กที่ไม่มีใครเห็นคนร้อง บ้านไม้กลางป่าที่ไม่มีอยู่จริง และร่องรอยของเด็กหญิงที่หายไปนานนับ10 ปี ทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพหลอน หรือคือความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน นี่คือคดีลึกลับที่คุณจะไม่มีวันลืม ถ้าต้องการเวอร์ชั่นเสียงบรรยายแบบเปิดคลิป หรือมีดนตรีเอฟเฟกต์แนะนำควรใช้ตรงไหนบอกได้เลยนะ กลางป่าลึกในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ มีบ้านไม้หลังเล็กซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมอกหนา เจ้าของบ้านคือหญิงชรานามว่าแม่แสง เธออาศัยอยู่คนเดียว และไม่เคยออกจากบ้านหลังนั้นมานานหลายปี ชาวบ้านเล่ากันว่า แม่แสงเคยเป็นหมอผี มีคนมาขอให้ช่วยเสกของ บ้างก็ขอให้ทำของใส่ศัตรู แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านของเธออีกเลย ตั้งแต่คืนนั้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด เสียงหมาหอนดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เด็กหญิงคนหนึ่งหายตัวไป เธอชื่อว่านิดาอายุเพียง9 ขวบ พ่อแม่ของนิดาร้องไห้แทบขาดใจ ตำรวจระดมค้นหาทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่มีร่องรอยใด ฮ่าฮ่านอกจากตุ๊กตาผ้าขาดขาดที่เปื้อนโคลน ตกอยู่ใกล้ป่า หลายคนเริ่มสงสัย แม่แสงกลายเป็นเป้าหมายทันที แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ กลับไม่พบอะไรผิดปกติ แม่แสงเพียงนั่งอยู่บนเสื่อเก่า ฮ่าฮ่าจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาว่างเปล่า1 ปีผ่านไป ไม่มีใครพูดถึงนิดาอีก จนกระทั่งนักข่าวสารคดีชื่อพีทตัดสินใจเข้าไปขุดคุยเรื่องนี้อีกครั้ง พีทเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม เขาเคยเจอคดีโหดมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่บางอย่างในเรื่องนี้รบกวนใจเขา เขาจึงพกกล้องตะเกียงและสมุดจด เดินเข้าไปในป่าคนเดียว เมื่อถึงบ้านแม่แสง พีทรู้สึกถึงลมเย็นวูบผ่านต้นคอ กลิ่นเหม็นอับคลุ้งอยู่ในอากาศ บ้านไม้ดูเหมือนจะพังครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังมีควันลอยจากปล่องไฟ เขาเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบรับ จึงตัดสินใจผลักเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยของเก่า ข้าวของวางกระจัดกระจาย มีรูปถ่ายเก่าๆแขวนอยู่ตามผนัง บางรูปซีดจนมองแทบไม่เห็น แต่มีรูปหนึ่งดึงดูดสายตาเขาทันที รูปของเด็กหญิงในชุดนักเรียน และใต้รูปเขียนว่านิดาด้วยลายมือหวัด ฮ่าฮ่าพีทขนลุกซู่ เขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายทันที ขณะที่เขากำลังจะหมุนตัวเดินออก เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน พีทหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง เขาตัดสินใจค่อยๆเดินขึ้นบันได บันไดส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกครั้งที่เหยียบ ชั้นบนเต็มไปด้วยฝุ่น หน้าต่างปิดตาย มีเพียงแสงสลัวลอดผ่านช่องไม้ เขาเดินไปยังประตูห้องสุดท้าย บานประตูปิดสนิท แต่เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงเด็กกำลังร้องเพลงกล่อม มือของเขาสั่น แต่ก็เอื้อมไปเปิดประตูนั้นออก ภายในห้องเล็กมืดสนิท เมื่อแสงจากตะเกียงส่องเข้าไป เขาเห็นเตียงไม้เก่า ฮ่าฮ่า และบนเตียงนั้น เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ ผมยาวปิดหน้า ใส่ชุดนักเรียนเก่าและขาด เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ใบหน้าซีดขาว ดวงตากลวงเปล่า และพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า อย่าบอกแม่ว่าหนูยังอยู่ที่นี่ พีทก้าวถอยหลังทันที หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม แต่เขาจำเป็นต้องถาม เธอคือนิดาใช่ไหม เด็กหญิงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาที่ว่างเปล่านั้น เธอชี้ไปยังมุมห้อง ตรงนั้นมีหีบไม้เก่าๆวางอยู่ พีทเดินเข้าไปใกล้ มือของเขาสั่นเกินจะเปิดฝา แต่ความอยากรู้เอาชนะความกลัว เขาเปิดมันออก ข้างในมีสมุดวาดภาพ เต็มไปด้วยรูปเด็กหญิง ถูกวาดด้วยสีแดงสด บางรูปดูเหมือนเลือดจริงๆถูกละเลงลงไป แต่ภาพสุดท้ายต่างจากทุกภาพ มันเป็นภาพของแม่แสง ในมือของเธอถือมีด ยืนอยู่หลังเด็กหญิงที่นั่งร้องไห้ พีทรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น ทันใดนั้นเสียงประตูบ้านชั้นล่างก็ดังปัง มีใครบางคนเข้ามาในบ้าน พีทรีบดับตะเกียง นั่งหมอบอยู่ข้างเตียง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทีละขั้นทีละก้าว พีทพยายามกลั้นหายใจ หวังว่าเสียงหัวใจของเขาจะไม่ดังเกินไป ประตูห้องเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า เงาร่างของแม่แสงยืนอยู่ตรงกรอบประตู เธอถือมีดเล่มยาวในมือ สายตาจ้องมองไปที่เตียง แต่ไม่เห็นพีทที่ซ่อนอยู่ แม่บอกแล้วไงลูกห้ามบอกใคร เด็กหญิงเงียบ แต่ร่างของเธอสั่น แม่แสงเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า เสียงปลายมีดลากไปกับพื้นไม้ ถ้ามีใครรู้หนูจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว พีทรู้ว่าเขาต้องหนีตอนนี้ ไม่งั้นจะไม่มีโอกาสอีก เขาค่อยๆขยับออกจากห้อง แต่พื้นไม้ส่งเสียงดังเบา ฮ่าฮ่า แม่แสงหยุดเดินทันที หันขวับมาทางพีท สายตาของเธอเปลี่ยนเป็นดุดัน มีดในมือเงาวับจับแสง ใครอยู่ตรงนั้น พีทวิ่งสุดแรง ลงบันไดแทบกลิ้ง เสียงฝีเท้าของแม่แสงวิ่งตามมา พร้อมเสียงกรีดร้องแหลมสูง เขาผลักประตูออก กระโจนออกนอกบ้าน ล้มกลิ้งกลางโคลน แต่ไม่หยุด เสียงฝีเท้ายังคงไล่ตาม จนเขาหลุดออกจากป่า ล้มฟุบที่ริมถนน รถคันหนึ่งแล่นผ่านมา เขากวักมือสุดแรง ก่อนหมดสติไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขาอยู่ในโรงพยาบาล ตำรวจยืนล้อมเตียง เขาพยายามเล่าเรื่องทั้งหมด แต่นายตำรวจกลับส่ายหน้า เราเข้าไปตรวจสอบแล้ว บ้านหลังนั้นถูกไฟไหม้ไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว พีทนิ่งไป เขานอนจ้องเพดาน คำพูดของตำรวจดังก้องในหัว ไฟไหม้เมื่อ10 ปีที่แล้ว เขาพยายามอธิบาย บอกถึงภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน เด็กหญิงในห้อง แม่แสงที่ไล่ตามเขาออกมา แต่เจ้าหน้าที่กลับมองเขาด้วยแววตาประหลาด คุณอาจจะฝัน หรือหลงทางแล้วเห็นภาพหลอน พีทไม่ยอมเชื่อ เขายืนยันว่าเขาเข้าไปในบ้านจริง ฮ่าฮ่า ถ่ายภาพไว้ด้วย เขาขอกล้องคืนจากของกลาง แต่เมื่อตำรวจยื่นกล้องมาให้ พีทรีบเปิดภาพทันที ทุกไฟล์ในกล้องว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ภาพเดียว ไม่มีรูปของเด็กหญิง ไม่มีรูปแม่แสง ไม่มีภาพสมุดวาด ไม่มีแม้แต่ภาพของตัวบ้าน พีทรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเยียบ เขามองกล้องในมือ มือของเขาสั่น ภาพเหล่านั้นหายไปได้อย่างไร เขาเดินออกจากโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น กลับไปยังหมู่บ้านเดิม แต่เมื่อถามคนในพื้นที่ ไม่มีใครรู้จักแม่แสง ไม่มีใครจำได้ว่านิดาเคยอยู่ที่นี่ เขาเดินเข้าไปในป่าด้วยตัวเองอีกครั้ง หวังว่าจะหาบ้านไม้หลังนั้นเจอ แต่ที่ตรงนั้นกลายเป็นลานดินโล่ง ไม่มีร่องรอยของบ้าน ไม่มีเศษไม้ ไม่มีเถ้าถ่าน มีเพียงต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้สูงใหญ่ที่ดูเก่าแก่ และใต้ต้นไม้ มีไม้กางเขนไม้เล็กๆปักอยู่ ชื่อบนป้ายเขียนว่า นิดา วงศกุลไล เสียชีวิต สิงหาคมพุทธศักราช วันนั้นคือวันเดียวกับที่เธอหายตัวไป พีทยืนจ้องป้ายนั้น มือของเขาเย็นเฉียบ ลมแรงพัดผ่านหู คล้ายเสียงกระซิบเบา ฮ่าฮ่า อย่าบอกใครว่าเธอยังอยู่ที่นี่ พีทหันขวับไปมองรอบตัว แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเสียงใบไม้ไหว และความเงียบที่หนาวสถาน เขาก้มลงมองไม้กางเขนอีกครั้ง ดินรอบๆดูเหมือนเพิ่งถูกขุด พื้นบางจุดยังนุ่ม เหมือนถูกฝังอะไรไว้ไม่นาน พีทเอื้อมมือไปแตะดิน สัมผัสนั้นเย็นชื้น กลิ่นดินใหม่ลอยขึ้นมาแตะจมูก ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มปกคลุมเขาอีกครั้ง เขาเดินวนรอบต้นไม้ และหยุดเมื่อเห็นเศษผ้าสีซีดติดอยู่ตรงรากไม้ เขาดึงมันขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า มันคือเสื้อเด็กนักเรียน ขาดรุ่งริ่ง เปื้อนดิน และมีชื่อนิดาปักอยู่ที่อกเสื้อ พีททรุดตัวลงทันที ความจริงที่ไม่มีใครเชื่อกำลังชัดเจนตรงหน้าเขา นิดา ยังอยู่ที่นี่ บางสิ่งในป่าแห่งนี้ ไม่เคยยอมปล่อยเธอไป เขาหยิบเสื้อขึ้นมาแนบอก และทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปช้า ฮ่าฮ่า และพบร่างเล็กๆในชุดเดิม ยืนอยู่ใต้เงาไม้ ผมยาวปิดหน้า เธอไม่พูด ไม่ขยับ เพียงยืนมองเขา พีทพยายามลุก แต่ขาเขาแข็งจนขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เด็กหญิงค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ เผยให้เห็นดวงตาที่ไร้ประกาย เต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวดที่ไม่เคยถูกเยียวยา เธอยื่นมือออกมา นิ้วเล็กๆสั่นระริก ราวกับจะขออะไรบางอย่างจากเขา พีทมองดูมือเธอ แล้วมองลงไปที่เสื้อในมือเขา เขายื่นมันกลับไป เธอรับไว้ช้า ฮ่าฮ่า ก่อนเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นบางอย่างที่ลึกเกินคำอธิบาย เธอเอื้อนเอ่ยประโยคสุดท้าย ด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่มันฝังลึกลงไปในหัวใจของเขา ขอบคุณที่ยังจำหนูได้ พีทยืนนิ่ง เสียงของเธอยังคงดังก้องในใจ แววตานั้น น้ำเสียงนั้น ไม่ใช่แค่เสียงของวิญญาณที่หลงทาง แต่มันคือเสียงของความทรงจำที่ไม่มีใครอยากฟัง ทันใดนั้น สายลมพัดแรงอีกครั้ง ใบไม้หมุนวนรอบตัวเขา แสงแดดสาดผ่านกิ่งไม้เป็นริ้ว ฮ่าฮ่า และเมื่อเขากระพริบตาอีกครั้ง ร่างของเด็กหญิงก็หายไป เหลือเพียงเสื้อในมือเขา ซึ่งตอนนี้สะอาด ไร้คราบดินคราบเลือด เหมือนเพิ่งซักมาใหม่ พีทยืนอยู่นาน ก่อนค่อยๆเดินออกจากป่า ไม่หันกลับไปมอง เขาไม่กล้าถามตัวเองด้วยซ้ำว่า ทั้งหมดนี้เป็นความจริง หรือเป็นฝันที่จับต้องได้เกินไป แต่เมื่อเขากลับมาถึงเมือง ภาพหนึ่งในกล้องของเขาปรากฏขึ้น เพียงภาพเดียว ภาพของต้นไม้ใหญ่ กับไม้กางเขนเล็กๆปักอยู่เบื้องหน้า เขานั่งมองภาพนั้นอยู่หลายชั่วโมง และวันต่อมา พีทตีพิมพ์เรื่องราวของนิดา เขาไม่อ้างว่าทั้งหมดเป็นความจริง ไม่เรียกร้องให้ใครเชื่อ แต่เขาเขียนไว้บรรทัดหนึ่ง ถ้าคุณหลงเข้าไปในป่าแห่งนั้น และได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องเพลงกล่อม อย่าหนี อย่าตะโกน แค่นั่งลงเงียบ ฮ่าฮ่า และฟังเธอ ในแบบที่ไม่มีใครเคยฟังมาก่อน เรื่องราวของพีทกลายเป็นกระแส บางคนบอกว่าเขาแต่งขึ้น บางคนว่ามันเป็นเพียงนิยายหลอกเด็ก แต่ก็มีบางคนที่เริ่มพูดถึงเสียงเพลงกล่อม ที่ได้ยินยามค่ำคืน แม้อยู่ห่างจากป่านั้นเป็นกิโล มีหญิงชราคนหนึ่ง ส่งจดหมายถึงพีท ในจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า ตอนสาวๆฉันเคยไปช่วยตามหานิดา วันนั้นฉันได้ยินเสียงร้องเพลงนั้น และฉันไม่เคยลืม จดหมายนั้นแนบด้วยกระดาษพับเก่า ข้างในเป็นรูปวาดของเด็กหญิง และบันทึกบางอย่างที่ทำให้พีทเย็นวาบไปทั้งร่าง วันที่ 17 สิงหาคม เราพบรองเท้าเด็กหนึ่งข้าง แต่ตำรวจบอกให้เงียบ เพราะแม่แสงเป็นญาติของคนใหญ่คนโต พีทอ่านทุกรายละเอียด หัวใจเขาหนักอึ้ง ความเงียบที่กินเวลานับ10 ปี คือกำแพงที่กักขังความจริง และเสียงของเด็กหญิงคนนั้น เขาตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเปิดโปง ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขาเพียงถือดอกไม้ช่อหนึ่ง เดินเข้าไปในป่า ตรงไปยังต้นไม้ต้นนั้น ไม้กางเขนยังอยู่ที่เดิม แต่รอบๆสะอาดขึ้น เหมือนมีใครมาดูแล พีทวางดอกไม้ไว้ และนั่งลงข้าง ฮ่าฮ่า เขาหลับตา ปล่อยให้เสียงลมพัดผ่านใบไม้ และฟัง เสียงเพลงกล่อม แผ่วเบาและเศร้าสร้อย ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในป่า แต่คราวนี้ มันไม่หลอน ไม่เย็นเยียบ มันอบอุ่น และเต็มไปด้วยคำขอบคุณที่ไร้เสียง พีทลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน แสงสุดท้ายของวันสาดลงบนพื้นป่า ทาบเงาไม้เป็นลวดลายซ้อนทับกันเหมือนม่าน เขายืนขึ้น ปัดฝุ่นจากกางเกง และหันกลับไปมองไม้กางเขนเป็นครั้งสุดท้าย ในใจเขาไม่มีคำถามอีกต่อไป มีเพียงความสงบ และภาพของเด็กหญิงที่ยิ้มให้ในความทรงจำ เขาเดินออกจากป่าโดยไม่เร่งรีบ สายลมเย็นยังคงพัดตามหลัง แต่ไม่ได้ทำให้เขากลัว กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินเคียงข้าง เมื่อกลับมาถึงทางเข้า พีทมองย้อนกลับไป เงาของต้นไม้ไหวเบา ฮ่าฮ่า คล้ายกับโบกมือลา ในหัวใจเขารับรู้ได้ว่า เสียงของนิดาจะไม่หายไปอีกแล้ว เธอจะคงอยู่ในบทเพลงที่ยังล่องลอยในป่า และในเรื่องราวที่เขาเลือกจะเล่าให้โลกได้ฟัง หลังจากวันนั้น พีทไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านอีก แต่ทุกปีในวันที่ 17 สิงหาคม เขาจะเขียนข้อความสั้นๆ ลงในไดอารี่ วันนี้ฉันยังได้ยินเสียงเพลงนั้น เขาเปลี่ยนเส้นทางชีวิต หันมาเล่าเรื่องราวของผู้ที่ถูกลืม ของเสียงที่ไม่มีใครฟัง และของเงาที่ไม่มีใครยอมมองตรง ฮ่าฮ่า บทความของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้หลายคนออกตามหาความจริง เกี่ยวกับคดีที่เงียบหาย เกี่ยวกับคนที่สังคมละเลย มีนักข่าวรุ่นใหม่คนหนึ่ง เขียนถึงพีทในนิตยสารชื่อดัง บรรทัดแรกของบทความนั้นเขียนไว้ว่า เขาคือชายผู้ฟังเสียงที่ไม่มีใครกล้าฟัง แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในทุกคืนก่อนนอน พีทยังนั่งฟังเพลงกล่อมเบา ฮ่าฮ่า ที่เปิดจากไฟล์เสียงเก่าในเครื่องบันทึกเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงเด็กหญิงร้องเพลง แผ่วเบาชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหู บทเพลงนั้นไม่มีเนื้อร้อง มีเพียงทำนองที่เต็มไปด้วยความคิดถึง เขายังจำคืนสุดท้ายนั้นได้เสมอ ภาพของร่างเล็ก ฮ่าฮ่า ดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และคำกระซิบสุดท้ายที่ยังไม่เคยจางไปจากหัวใจเขา อย่าลืมหนูนะ หลายปีผ่านไป ชื่อของพีทกลายเป็นตำนานในวงการสารคดี ไม่ใช่เพราะเขาเป็นนักข่าวที่กล้าหาญ แต่เพราะเขาเป็นคนแรก ที่กล้าเงี่ยหูฟังเสียงของความเงียบ เรื่องราวของนิดา ถูกบอกเล่าผ่านหน้ากระดาษ ผ่านจอภาพ และในหัวใจของผู้คนที่เคยอ่านและฟัง แม้ไม่มีคำพิสูจน์ใดยืนยันสิ่งที่เขาเจอ แต่สำหรับพีทสิ่งสำคัญไม่ใช่การมีหลักฐาน แต่มันคือการไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดของใคร ต้องจางหายไปในเงามืดของความลืม คืนหนึ่ง ในวันที่ลมเย็นพัดมาเร็วผิดปกติ พีทนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่า และเขียนประโยคสุดท้ายลงไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า เธอไม่เคยจากไปจริง ฮ่าฮ่า เพราะเสียงของเธอยังคงอยู่ในทุกความเงียบที่ฉันกล้าจะฟัง จากนั้นเขาปิดสมุด มองออกไปนอกหน้าต่าง ที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงอ่อน และในห้วงลมหายใจสุดท้ายของคืน เขาได้ยินมันอีกครั้ง เสียงเพลงกล่อมแผ่วเบา ล่องลอยมาในสายลม และครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่เศร้าหมองอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น และการจากลาที่สงบงาม เพราะบางเรื่องไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ แค่รับฟังด้วยหัวใจ ก็เพียงพอแล้วสำหรับวิญญาณหนึ่ง ที่จะได้พักอย่างแท้จริง